สวัสดีค่ะ พบกับน้องแมวนะคะ คลิปน้องแมวออกมาเล่นนอกบ้านค่ะ มีความสุขมาก ดูค่ะ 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 หากินอะไรลูก หากินอะไร หามีความสุขไหมครับ เดี๋ยวเอาผ้าขึ้นที่ผ้าใครนะ ผ้าแดงใครนะ ผ้าแดงใครนะ อ่า นี่ค่ะ อยู่ตามป่าดงพงพี อยู่ตามต้นหญ้านี่แหละค่ะ เอามีความสุขมากเลย เอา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  หากินอะไรเนาะ หากินอะไรเนาะในป่าหญ้านี่ อ่าคุณนายทำอะไรเนี่ย คุณนายหึ คุณนายทองเทาทำอะไรลูก คุณนายทองเทาทำอะไรคะ นี่ค่ะ คุณแม่ทองเทา ก็มีความสุขมากเลยค่ะ อุ้ยน่ารักจังเลย ไปแล้ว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  ไปแล้วค่ะ อืมเล่นตามอัธยาศัย ตามน้องแมวค่ะ เอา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  เอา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  เอาเอาเอา เอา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 ปีนแล้วปีนแล้วปีนแล้ว น่ารักมากเลยค่ะเขากินหญ้าด้วยตนเองไม่ต้อง ไม่ต้องตัดหญ้าไปให้กินแล้วใช่ไหมครับ น่ารักมากเลยลูก เข้าบ้านได้ยังลูก เข้าบ้านเถอะปะ ยังไม่ยอมเข้าอีก อย่าไปไกลนะ ระวังเจ้าเหงานะครับ รกมากเลยค่ะ หญ้ารกมากเลย น่ากลัวมากเลยลูกปะเข้าบ้านกันเถอะลูกปะ ไปเข้าบ้านไป โอ้ย เอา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  เอาเอาใครเนี่ย ใครเนี่ย ใครเนี่ย ไปแล้วค่ะ ตามค่ะ ตามแมว ตามแมว นู่นค่ะพี่น้อง นู่น เจ้าดำอยู่ในป่าเลยค่ะ นู่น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  เจ้าดำอยู่ในป่าแล้ว ทองดำครับ อันนี้ไม่กล้าเข้าเนี่ยคุณนายแสนสวย ตัวผู้ตัวตัวเมียไม่กล้าเข้า ทองดำครับ อยู่ในป่าแล้ว ไปเข้าบ้านไปลูกไป เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคุณครูพันเก็บแมวไปเก็บในตะกร้าก่อนค่ะ เดี๋ยวจะตามแมวไม่ครบทุกตัว อ่า พบกับน้องแมวได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ